เครื่องโม่น้ำแข็งสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ 1 กั๊กมอเตอร์ 2 แรงนะครับ จะส่งถึงท่านกำนันอำนวยนะครับอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ตัวนี้คุณขวัญประสานงานมานะครับ ก็หลักๆการดูแลรักษาก็จะมี จาระบีนะครับ เอาประแจเบอร์ 14 ใต้มอเตอร์ไซค์ก็ถอดออก แล้วก็จาระบีอัดเข้าไปนะครับ อัดจาระบีทุกๆ 15 วันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับระดับความหยาบความละเอียดให้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาหยาบก็ ถอดออกแล้วก็ปรับซี่ลงนะครับ ตัวนี้เป็นแบบฟันคู่นะครับ ฟันคู่คือฟันด้านหน้าด้านหลังนะครับ เน้นละเอียด นะครับ เวลาสินค้าไปถึงแล้วอันดับแรกให้โม่ทิ้งก่อน 2 กั๊กนะครับ กั๊กแรกตีเข้าไปแล้ว เอาวนกลับขึ้นมาตีอีก 2 รอบนะครับ ให้ครบ 3 รอบ แล้วก็เอาน้ำแข็งนั้นทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เอากั๊กที่ 2 มาตีให้ครบ 3 รอบเช่นกันนะครับ พวกตัวอาร์คตัวเชื่อมอะไรพวกนี้จะใสกิ๊กเลยนะครับ เพราะว่าตอนเราล้างเราเชื่อมทีแรกเราจะไม่ล้างนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รู้ว่าสินค้านั้นมันใหม่จริงๆ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ตัวมูเล่ที่จะต้องอัดจระบีมี 2 ที่นะครับ มีตรงนี้อีก 1 ที่นะครับ อันนี้เป็นแบบสายพานคู่นะครับ ใช้มอเตอร์ 2 แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไฟ ไฟนี้ต้องเอาไปต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับ ปลั๊กที่ผมเสียบให้ไปนี้ไอสต่อให้ไปนี้ สำหรับทดลองเครื่องเฉยๆนะครับ เวลาใช้งานจริงคนต่อเป็นเบรกเกอร์ใช้ยกขึ้นยกลงนะครับ จะสะดวกกว่านะครับ และปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้เครื่องทำงานปกตินะครับ นะครับ มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เครื่องใช้งานปกตินะครับ ติดขัดตรงไหนก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ